กฎระเบียบก็เป็นเล่มเลยนะครูเป็นผู้รักษากฎ การรักษากฎคือการใช้ไม้ตี ตูดนะฮะและหักคะแนน มันก็ไม่ใช่วิธีแก้ปัญหาในระยะยาว ก็ทำแค่นี้แหละ เพื่อไม่ต้องโดนหักคะแนนก็คือเด็กก็จะทำแค่ผ่านๆไปนะ
ค่ะ
ไม่ต้องโดนตีแต่กฎระเบียบจริงจริงๆเพื่อสร้างให้เด็กเคารพความเป็นส่วนรวมไม่ใช่หรือคะ เพราะฉะนั้น อะไรทำดี ทำดีอะไรของเขาเนี่ย <laughs> อย่างนี้มันมากเกินไปนอกจากกฎระเบียบมันยังมีเรื่องอื่นที่สำคัญ ปัญหายาเสพติดเนี่ยโดดเรียนทำผู้หญิงท้อง
อืม
เนี่ยบุหรี่เหล้า
อืม
อันนี้ก็อาจจะ นี่อาชญากรรมสังคมตัวจริงเลยเนี่ยสิ่งที่เด็กต้องการมันไม่ใช่ความรู้อย่างเดียวหลายๆครั้งเด็กก็ต้องการ การผลักดันการสนับสนุนโอกาสคำแนะนำแง่คิด นี่แหละค่ะสิ่งที่ครูหลายท่านยังให้ไม่ได้ ครูน่าจะสอนให้เด็ก ยืนได้ด้วยตัวเองแทนที่ จะยัดแต่ค่านิยมทฤษฎีคะแนนเพราะเด็กจะดีไม่ดีเก่งไม่เก่ง มันก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเรียนเก่งหรือเปล่า ได้เกรดเท่าไหร่นี่คะ ท้ายสุดเรื่องมาตรการคะแนนความดีไม่รู้มาจากไหน แต่เท่าที่ทราบหลายโรงเรียนก็มีกัน คะแนนวัดอะไรไม่ได้หรอกความดีมันเป็นนามธรรมค่ะมีคะแนนมา ผลักเนี่ยและยิ่งจะสร้าง นิสัยเสีย ทำความดีแล้วหวังผล
อืม
คงไม่ใช่เรื่องดี บลออีกแล้วระเบียบในที่นี้หมายถึงทั้งทรงผมเรื่องการแต่งตัวด้วยการเข้าแถวด้วยอะไรกันนะ
อืม
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างอันนี้ม.รู้สึกจะม.6 นะ
อันนี้เป็นเด็กมปลาย ม .6 มีพูดถึงเรื่องยาเสพติด
น่าก็เป็น
เรื่อง
คือเขาบอกว่า เพื่อนเขาสูบบุหรี่
อืม
ในโรงเรียน
ค่ะ
ครูเดินผ่านมาแล้วครูก็ไม่ทำอะไร
สูบในโรงเรียนเลย
สูบในโรงเรียนเลย เขาก็ไปถามครูจริงครูคนนี้สูบบุหรี่ด้วย
อ้อ
<laughs> ก็กลายเป็นว่า พอไปถามครูเขาบอกว่าก็ยังดีที่เขาสูบอยู่ในโรงเรียน
ค่ะ
ยังอยู่ในสายตา ดีกว่าเขาไปทำเรื่องไม่ดีข้างนอก
อืม
นี่คือความคิดของครูนะแล้วก็เด็กก็เลยงงเอ้าตกลงถ้าทำความไม่ดีเนี่ยทำไม่ดีเนี่ยทำโรงเรียนได้ใช่ไหม <laughs> ก็เลยเด็กก็สับสนเหมือนกันว่าตกลงมันคืออะไรกันนะ
อืม ค่ะ
คนนี้ก็ บ่นมาพอสมควรบอกว่า คุณครูเป็นพระคุณที่3หรือว่าเป็นนักธุรกิจ คุณครูที่เราเคารพนับถือเป็นพระคุณที่3จริงเหรอ ครูปัจจุบันวงเล็บที่สอนอยู่ในโรงเรียน นะที่ขยันสอน จำเป็นด้วยเหรอที่ครูที่ขยันสอนจะต้องสอนพิเศษ และพยายามจะบอกแนวข้อสอบ นะวงเล็บบอกจังเลยนะ เพื่อให้นักเรียนที่เรียนพิเศษของเขาได้คะแนนดี
อืม
นักเรียนส่วนใหญ่ที่มา เรียนเท่าที่เราสังเกตเป็นนักเรียนที่ไม่ค่อยขยัน นะก็คือคนที่เรียนพิเศษส่วนใหญ่ก็คือไม่ค่อยขยันนั่นเองนะ
ค่ะ
เมื่อนักเรียนคะแนนดี ก็จะมีเพื่อนๆเริ่มหันมาเรียนพิเศษมากขึ้น
อืม
นะวงเล็บเสร็จอาจารย์นะ เพราะจากประสบการณ์ของเรานะตอนที่อยู่ป .5 ป .6 มีครูคนหนึ่งในโรงเรียน ชวนเราเรียนเหมือนกัน ก็มีเพื่อนๆคนอื่นด้วยเราก็ไปเรียน ตอนสอบปลายภาคครูคนนี้ บอกเฉลยเลยนะ
อืม
คือเขาจะกระซิบบอกกัน คนที่เรียนพิเศษรวมทั้งเราด้วยถามว่าดีไหมเขาก็บอกว่าดีชอบแต่ตอนนี้รู้แล้วว่า กูไม่น่าเลย น่าจะขยันตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะ
อืม
เคยเรียนที่วิสุทธ์เหมือนกันก็สอนดีแพงบอกวิธีลัดวิธีจำง่าย ให้สอบติด แต่เราไม่เคยหยิบหนังสือมาอ่านเลยสุดท้ายมีค่าเท่าเดิม นะเรารู้ว่าอาชีพทุกอาชีพต้องการเงินแต่อาชีพครู นักเรียนจะกลายเป็นลูกค้าอยู่แล้ว มีไหมครูที่ตั้งใจจะมาสอนครูที่แนะนำนักเรียนได้และสามารถเข้าถึงพฤติกรรมของเด็กได้ดีและสามารถ ให้เด็กนักเรียน รู้สึกเคารพ และนับถือครูคนนี้มาก อันนี้ก็เป็น อีกความเห็นหนึ่งนะฮะจริงๆก็มีอีกเยอะแล้วกันนะแต่ว่า
ค่ะ มีเยอะมาก
คิดว่าถ้าอ่านเนี่ยคงน่าจะทำนองเดียวกันประมาณนี้นะ
ค่ะ
จริงๆเราได้เล่าจากเด็กมาพอสมควรแล้วก็กลายเป็นว่า ก็น่า จะเรียกว่าน่าห่วงประเทศชาติเหมือนกันนะคือทุกวันนี้คือผมยกตัวอย่างอันหนึ่งก็คือ มีแม่คนหนึ่งเขาก็มาปรึกษาเขาด้วยความกลุ้มใจมากเขาบอกว่า
ค่ะ
ลูกเขาอยู่ม.2 แล้วสอบตก
อืม
นะ ครูก็มาคุยกับเขาบอกว่า คุยคุณแม่เรียกคุณแม่ไปคุยบอกว่า ถ้าน้องเนี่ยยังมีผลการเรียนแบบนี้เนี่ย
ค่ะ
ตอนขึ้นม.ปลายเนี่ยเขาจะไม่ให้ขึ้นคือจะไล่ออก นะโรงเรียนชื่อดังด้วยนะฮะแถวพัฒนาการเนี่ยเขาก็บอกว่าแม่ก็บอกว่าตายแล้วแล้วต้องทำไง
อืม
ครูคือจะบอกว่าครูสอนไม่ดีหรือเปล่าครูก็บอกว่า อ๋อครูอ่ะสอนทุกห้องเนี่ยก็ได้ดีนะคะห้องคิงครูก็สอนค่ะ
อืม
เนี่ยเขาก็ได้คะแนนดีกันนะคะ
ค่ะ
แม่ก็เลยไม่กล้าพูดอะไรเพราะว่าเอาครูสอนที่อื่นเด็กก็เรียนดีนี่แต่ห้องเขาตกกันเกินครึ่งห้องและจริงไม่ได้ตกห้องเดียวตกตั้งหลายห้องแต่ครูอ้างแค่ห้องคิงห้องเดียวว่าทำคะแนนได้ดี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แม่ก็ปรึกษาว่าทำไงดีจะให้เรา ช่วยเด็กยังไง ผมว่า ที่แม่ไปคุยนี่ใช่ครูหรือเปล่า เพราะคำครูไม่น่าพูดแบบนี้นะ
ค่ะ
ถ้าคนนี้เป็นครูก็ต้องไล่ออกก่อน
อืม
นะคือไม่ใช่ไล่เด็กออกต้องไล่ครูคนนี้ออก
อืม
เพราะคนนี้ต้องถือว่าเขาไม่ใช่ครูนะ
ค่ะ
เอาหลักเอาง่ายๆว่าก็คือการคิดวิเคราะห์เขาก็ผิดตั้งแต่ต้นแล้ว
ค่ะ
ถ้าเป็นครูที่ดี เขาสอนสมมติสอนเด็ก5ห้องเนี่ยเด็กทุกห้องก็ต้องดีหมดสิ สมมติมีเด็กแค่2ห้องดีอีก3ห้องไม่ดี
อืม
สรุปว่าครูสอนดีอีก3ห้องเด็กไม่ขยันเรียนใช่ไหม
อืม
บอกไม่ใช่ต้องแปลว่าอีก2ห้องที่เด็กเรียนดีเนี่ยเด็กเก่งเองต่างหาก
อืม
นะ คือแค่นี้ก็วิเคราะห์กันผิดแล้วอันนี้ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมเด็กที่โตขึ้นเนี่ยถ้าใครติดตามข่าวช่วงนี้บ้างเนี่ยก็จะมีข่าวของสสสที่ออกมาเรื่องผลสรุปของคะแนน
ค่ะ
สอบแกดแพดของเด็กนะล่าสุดที่ผ่านมาครั้งรอบ2เนี่ยปรากฏว่าเด็กตก90
ค่ะ ค่ะ
กว่าเปอร์เซ็นต์
โอ้โฮ
มีคะแนนทำข้อสอบได้ไม่ถึง 50% คือไม่ถึงครึ่งนะ
อืม
ใครสนใจก็ไป
เป็นเปอร์เซ็นต์ที่น่ากลัว
ติดตามข่าว
ค่ะค่ะ
ผมเนี่ยมีตัวอย่างผมก็ลองอันนี้เป็นคร่าวๆนะเดี๋ยวดูให้ฟังอ่านให้ฟังแล้วกันเพราะว่าจะตัวเล็กนิดนึง
ค่ะ ค่ะ
เช่นแพท1เนี่ยซึ่งเป็นวิชาคณิตศาสตร์
อันนี้เป็นสถิติที่ครูจ๊วดเอามา
อันนี้จากอินเทอร์เน็ตเลยฮะไปโหลดมาได้เลยฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นความรู้ทางคณิตศาสตร์นี่ผมเอาเป็นความรู้เป็นเรื่องๆเลยแล้วกันนะฮะอย่างคณิตศาสตร์เองเนี่ยเด็กไทยสอบตกคือไม่ถึงครึ่งเนี่ย
ค่ะ
96.26%
โอ้โฮ
มีเด็กสอบเกิน 50% คือเกินครึ่งอยู่ 3.73% จากเด็ก 189,000 กว่าคน
อืม
นี่คณิตศาสตร์นะ วิทยาศาสตร์เนี่ยเด็กสอบตก 99.27% สอบเกินครึ่ง
โอ้โฮ
0.73% อันนี้มันแป
เป็นวิชาหลักเลยนะคะคณิตศาสตร์กับวิทยาศาสตร์ค่ะ
ลว่าอะไร วิศวะนะความถนัดทางวิศวะ
ค่ะ
เด็กสอบตก 95.13% สอบเกินครึ่ง 4.87%
อืม
คือถ้าดูในรายละเอียดเพิ่มขึ้นเนี่ยจะพบว่าเด็กที่ทำคะแนนเกิน80คะแนน 80% แล้วกันนะฮะ
ค่ะ
พอจริงเขาจะเป็น300คะแนนแต่ว่าตีเป็นเปอร์เซ็นต์ว่าถ้าเกิน 80% เนี่ย
80%
เด็กที่สอบเกิน 80% ในวิชาวิทยาศาสตร์เนี่ยไม่มีเลย ไม่มีสักคนเดียว
โอ้โฮ
สอบในวิชาสถาปัตย์ ไม่มีเลยสักคนเดียวไม่เกิน 70% ด้วยนะ
ค่ะ
ในวิศวะมีเกิน 80% อยู่ 8 คน นะ วิชาชีพครูที่เกิน 80% ไม่มีเลย
วิชาชีพครู
นะ
ค่ะ
ความถนัดทางด้านศิลปะนะคนที่สอบเกิน 60% ไม่มีเลย ไม่มีแม้แต่คนเดียวนะ
โอ้โฮ
นี่คือตัวอย่าง ส่วนแกดก็จะมีคนสอบผ่าน 84สอบตก 84 สอบผ่าน 15.889 จาก 290,000 กว่าคน อันนี้ ข้อสอบเหล่านี้ถ้าไปดูว่ายากจริงมันยากหรือไงที่เด็กทำไม่ได้เนี่ย
อืม
ผมก็เลยลองเอาข้อสอบเนี่ยไปให้เด็กประถมทำ
อืมเอาข้อสอบวิชาอะไรคะคุณครู
เป็นเด็กป .5 วิชาคณิตศาสตร์แพท 1นะ
คณิตศาสตร์ค่ะ
ไปให้เด็กป .5 ทำ
ค่ะ
ปรากฏว่าป .5 ทำได้ทั้งหมด 6 ข้อ ถูกต้องอธิบายได้ทุกอย่าง สมเหตุสมผลและทำตอบถูกต้อง
โอ้โฮ
เพียงแต่ว่าวิธีการคิดของเขาเนี่ย ไม่ได้อาศัยความรู้ของม.ปลายเพราะเขาไม่มี
อืม
แต่เขาใช้กระบวนการคิดวิเคราะห์ แล้วก็ เปรียบเทียบยกตัวอย่างแล้วก็เรียนรู้จากโจทย์
ค่ะ
นะอาจจะใช้เวลาทำนานนิดหน่อยแต่ก็ทำออกมาได้แล้วก็สามารถอธิบายเหตุผลอย่างถูกต้องด้วยนะ
ค่ะ
มันแปลว่าอะไร
อืมเพราะท่านดูจาก ที่ครูจ๊วดพูดถึงสักครู่นะคะว่าสถิติอันนี้เนี่ยมันรุนแรงมากค่ะมันเกิดอะไรขึ้นในสังคม
จริงๆน่ากลัวนะ เห็นสถิติแล้วน่ากลัวแล้วโอ้โหแล้วต่อไปเด็กเราเป็นใครเนี่ย
ค่ะ ค่ะ เออ
อย่างเมื่อกี้วิทยาศาสตร์นี่คือคนที่จะไปเป็นหมอ
ค่ะ
คนที่ทำคะแนนได้เกิน 50% เนี่ยคือไม่ตกแล้วกันเนี่ยคือเกินครึ่งเนี่ยถ้านับเป็นจำนวนคนเลยนะฮะก็คือ มี 1,000 ประมาณ 1,300 คน
โอ้โฮ
ที่เกินครึ่งนะฮะแต่ถ้าคนที่เกิน
ค่ะ
80% เนี่ยไม่มีเลยนะฮะไม่มีเลย
ไม่มีเลยนี่คือคุณหมอในอนาคต
หมอในอนาคตของเรา
ค่ะ
จริงๆถ้าใครเคยไปหาหมออยู่ทุกวันนี้เนี่ยก็อาจจะพบอะไรหลายอย่าง ว่าหมอทุกวันนี้เป็นหมอตามตำรา
อืม